ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติ่งติงติง
สวัสดี อ้าวในวันนี้ก็มาเดอะมอลล์โคราชกันนะฮะ
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศโคราชครับ
ทำไมต้องมาโคราชนะฮะอ๋อครอบครัวอยู่ที่นี่
ผมก็เกิดและเรียนที่นี่ครับ เออ ใช่ครับพ่ออยู่ที่นี่
มีการรวม ครอบครัวมีรวมเพื่อนๆมา
ใช
ดูหนังเรื่องอะไรนะฮะ
่ TheTuTor พี่วรรณมาสอนครับผม จริงๆถ้าปิดลงดูเพียงสบตาได้ก็จะเปิดให้ดูอยู่เหมือนกันก็ไม่ได้ เป็นการ tie-in เบาๆแบบเบาๆเบาๆดูพี่นิวไปเลยครับ
มีอะไรอยากบอกคนดูไหมฮะ <laughs>
ซูมหน้าพี่นิว
เราแต่งหน้าเป็นผีนานไหม
3 ชั่วโมงเธอออกมาอยู่5
อ๋อ
วิถึง5 วิหรือยังไม่รู้3
จริงเหรอ
วิก็เลยอะหยอกแล้ว
เมื่อกี้แวบเข้าไปดูอ่ะจอใหญ่ๆน้องมีนเขาหล่อมากเลยเนาะ
ก๊ก ก๊กก่อนก๊กก๊กงานก๊กงานก๊กมาหาก๊กก่อน
ไม่เห็นนะไม่
มีเขาปิดดูไปแล้ว ของดีโคราชคืออะไรครับ
ถามเร็วด้วยถามเร็วตอบเร็วของดีโคราชก็
เออ มันไม่ต้องคิดเปล่า
โก๊กเหรอ
เออ มันต้องชงมาขนาดนี้แล้วเนาะ
แต่ตัว
มันก็คงไม่ต้องมาบอกว่าคือแบบผัดหมี่อะไรอย่างนี้หรอกมั้ง ก็ต้องตอบว่าก๊กสิ เออ ขอใหม่อีกทีแล้วกันเนาะ5 4 3 2ของดีโคราชคืออะไรนะครับ
กกเลี้ยงเขา
โอ้โห
ก็บอกให้พูด แต่มาไม่เจอนะเพราะว่าตัวอยู่สาทร
เออใช่
<laughs> ขายคนที่ไม่ได้อยู่โคราชให้มาเที่ยวโคราช
M6 เสร็จแล้ว
ดีขับรถดีมากถนนดี ก๊กเลี้ยงจะเล่นเป็นนักเรียนไปถึงพศไหนนี่
ก็มันยังเล่นได้อยู่ก็ให้มันเล่นไปก่อนสิเออแต่ตลกมากเลยนะ เพราะว่าพออันเนี้ยพอเพิ่งลงคลิปคอนเทนต์ที่แต่งเอฟเฟกต์เรื่องนี้ไปเนาะ
ว่า ฮะ
แล้วคนก็ทักถามว่ากันดั้มตายเหรอ คล้ายๆกันเหมือนกันเลย แค่อันนึงปักบอบออันนึงไม่ได้ปัก แล้วมันบังเอิญ on พร้อมกันพอดี คนก็เลยถามว่ากันดั้มตายเหรอมอย
เป็นงานเจอแฟนคลับเจอครอบครัวมาดู
จริงๆทำไมไม่ได้เปิด
หนัง
ตกใจ
อบอุ่นอิ่มใจ
ครับ
ไหม
ครับ มาถึงยังไม่ได้เจอครอบครัวเลยครับนั่งข้างพ่อเมื่อกี้คนอื่นยังไม่ได้เจอเลยครับเพราะว่ามาถึงปุ๊บนางฉายไปแล้ว เธอวันนี้มันหยุด4 วันติดรถมันติดมากฉันออกมาได้7 โมงเช้ากว่าจะถึงตรงนี้ก็บ่ายโมงแล้ว เออจริงวันนี้รถติดจริงขนาดขึ้น M6 รถยังติดเลย
จริงเหรอ
อ้าว
ทำไมมาคนละทางกับเราปะเราขับเร็ว
เธอฉันออก7 โมงอ่ะ
อ๋อรถมันเยอะเนาะ
มันรถเดี๋ยวมันเยอะจริง โคราชถนน8 เลนนะ
ขับบิ๊กไบค์ไหมวันหลังอะมีงานโคราชอะ แทรก
บิ๊กไบค์ขึ้น M6 ไม่ได้ลูก M6 ก็ให้แต่รถ4 ล้อขึ้นไม่ได้อะไรเลยแต่ว่ากันดั้มไม่ได้ตายนะครับ
ทำไมเราต้องมาดู TheTuTor พี่วรรณมาสอน
ก็ดูหน่อย ก็ดูหน่อยอุตส่าห์แต่งหน้า3 ชั่วโมงก็ดูหน่อย เออ
มันสนุกยังไงนะ
ก็ดูนิดนึงไปดูมีนก็ได้อามีนหล่อ
จริงเมื่อกี้ขึ้นจอแล้วเหรอ
เออ ไม่ได้ โก๊กก็ได้ดูโก๊กก่อน
พลาดจังเลยวันนั้นนะ
ดูโก๊กหน่อยโก๊กแต่งหน้านาน
คือเป็นแฟนคลับก๊กเลี้ยงเนี่ยมีโอกาสได้ไปดูก๊กเลี้ยงเล่นลิเกด้วยไม่ได้ว่างไปวันนั้นนะ
เอ อก็ควรแหละเนาะ
อ๋อได้ไปร้องลิเกมาด้วยเห็นในคลิปแบบ
บอกเลยว่าแต่งหน้าลิเกเนี่ยยากกว่าแต่งหน้าผีอีก
แต่งให้หล่อเหรอ
แต่งหน้าลิเก2แต่คือที่หนักๆเลยอะแต่ขนตา รู้สึกแปลกใจมากทำไมสอนรามแต่งเก่งจังเลยสอนรามเขาแต่งแบบ10 นาทีเสร็จเรานี่แต่ง2 ชั่วโมงแบบโอ้โห จริงเขาบอกเขาแต่งทุกวัน
ลองลิเกให้ฟังคิด
ถามว่าตอนนี้ร้องได้ไหมไม่ได้สอนรามส่งสคริปต์มาให้ตอน 4 โมงเย็นบอกว่าเดี๋ยวขึ้นตอน 3 ทุ่ม
อันนี้คือวิน
ไม่ใช่
น้องแบงค์อย่าทำพี่โก
เขาบอกเขาเผื่อเวลาให้ท่องมาแล้วถามว่าเราขึ้นแล้วท่องได้ไหมก็ไม่ได้อยู่ดีสอนรามกดไมค์มิ้วไมค์อยู่แล้วก็กระซิบข้างหลังว่าท่องอย่างนี้ต่อพี่หมอท่องอย่างนี้ต่ออ๋อโอเค
อ๋อเป็นช่องสีบางคนพล
ใช่ใช่ไม่ใช่จริงเป็นเบื้องหลังว่าแบบเขาก็งงว่าสอนรามกดอะไรข้างๆเอวอ๋อกดไมค์มิ้วไว้อยู่แล้วก็กระซิบบอกว่าต้องทำอะไรต่อ
เนาะ นอกจากมาดูหน่อยเหอะแล้วอยากจะบอกอะไรคนดูให้มาดูหนังไหมฮะ
ก็ดูหนังก็ดีครับผมคิดว่าน่าจะเข้าแพลตฟอร์มออนไลน์ในเร็วๆนี้ <laughs> คือหนังมันอันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วไงของเดือนนี้มันก็จะหมดเดือนแล้วเนาะวันนี้ 31สิ้นเดือนพอดีเลย
อืม เนาะ อ่ะใช่
คิดว่าอีก 2-3 เดือนน่าจะเข้าแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ไปดูแพลตฟอร์มออนไลน์กันทีหลังต่อได้ครับผมแต่ตอนนี้งานโกก็มีซีรีส์
เออ เนาะ
on อยู่ทุกวันพุธ GMM 25 ครับ
พูดตายแล้วอ๋อเราต้องดูนะ
5 ทุ่มต้องดูสิเธอ ฉันยังไม่เห็นเธอปั่นแท็กให้ฉันเลย Eye Contact EP 4อะไรในวันพุธหน้าเนี่ย
อ๋ออ๋อเป็นผีเป็นเรื่องนั้นเป็นผีไหม
ปั่นให้ ไม่ได้เป็นผีเรื่องนั้น romantic comedy
อ๋อ
โรแมนติกเรื่องนั้นไม่ได้ตายด้วยอย่าเอามาปนกัน
สามารถยืนยันได้นะคะ
ใช่สามารถยืนยันได้ว่าเรื่องนั้นไม่ได้ตายทุกวันพุธ GMM 25 ไปดูได้นะครับเรื่องนั้นไม่ได้ตายอย่าเอามาปนกัน
ลาเถอะเนาะลาลาไหม
ลาเลยเหรอ เมืองหญิงกล้าไงเมื่อขึ้นมาเอ้ยจริงๆเราขึ้นซับไตเติลได้นะว่าแบบเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีหมี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนเฮ้ยคำขวัญโคราช
ไป ไม่ สั่งงาน
สั่งงานใช่ เป็น insert คลิป ก็จะถามอยู่ว่าของดีโคราชคืออะไร มีเห็ดกับด้วย
ไปดู ไปดูหนัง
<laughs>
ไปดูหนังกันเถอะ
โอเค ไปดูหนัง ไป